สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมกันอีกครั้งนึงนะครับในไลฟ์เกมเศรษฐีนั่นเองก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาบอกกิจกรรมลับที่ GM เหลี่ยมไม่ยอมบอกเราแบบดีๆให้ฟังกันนะครับก็เป็นกิจกรรมที่สามารถรับลูกบาศก์ เพชรนะครับที่การันตี300ถึง 1,000 เพชรได้เลยนะครับส่วนวิธีรับยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับวิธีการแรกนะครับเดี๋ยวเราต้องไปที่ LINE ก่อนนะครับเดี๋ยวขอเลื่อนไปที่หน้า LINE แป๊บหนึ่งนะครับโอเคมาที่หน้า LINE ก่อนนะครับ เปิดเข้ามาสิโอเคนะครับหน้า LINE เกมเศรษฐี Official นะครับแล้วก็ไล่ขึ้นไปเลยครับไล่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 ขึ้นไปเลยนะครับ นี่นะครับมันจะขึ้นว่าเล่นครบ5วันรับไอเทมฟรีนะครับนี่ LINE เกมคลับนะครับก็กดไปกันเลยกดปึ๊บ ไปสิ โหลดช้าเนาะฝนตกไงช่วงนี้เน็ตมันไม่ค่อยดีฝนตกก็บ้านใครฝนตกบ้างนะครับก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยเนาะนี่นะครับพอเลื่อนลงมาก็จะเจอกิจกรรมนี้นะครับที่เขียนว่าเล่นครบ5วันรับไอเทมฟรีแล้วเราก็กดเข้าไปเลยครับปึ๊บ แล้วเราก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับเนี่ยครับก็จะขึ้นว่า LINE เกมเศรษฐีเล่นเกม5วันลูกบาศก์เพชร300ถึง 1,000 ฟรี1ชิ้นนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้เข้าก็กดเข้าเกมไปก่อนเนาะก็คือเล่นให้ครบ5วันนะแต่ถ้าเกิดว่าเล่นเป็นประจำอยู่แล้วอะเราก็จะ มีเขาเรียกว่ามีสะสมอยู่แล้วเนาะแต่เราแค่ไม่รู้ว่าต้องมารับตรงไหนแค่นั้นเองใช่ไหมใช่ กิจกรรมนี้นะครับอยู่ถึงวันที่5เดือน5นะครับก็กดไปเลยลูกบาศก์เพชรเขาก็จะขึ้นว่ายืนยันจะรับใช่ไหมแล้วเรากดยืนยันไปนะครับปึ๊บ แล้วเขาก็จะบอกว่าลูกบาศก์เพชร ขอบคุณให้ความสนใจเข้าบัญชีเกมแล้วแล้วก็กดตกลงไปนะครับก็ถือว่ารับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วเราก็กลับมาที่หน้าเกมเหมือนเดิมนะครับ เรารอสักครู่หนึ่งนะครับ ก็คือตามสภาพนะครับเน็ตกระตุกก็ต้องรอให้ตัวเกมมันรันไปก่อนสักครั้งหนึ่งอันนี้ก็ลายสติกเกอร์ต้องนุ่มนิ่มเนาะนุ่มนิ่มน่ากอดก็คือไม่ได้อยากได้ มายัง โอ้ยทำไมมันค้างอะ เพื่อนๆมันค้างเพื่อนๆ อ๋อมันเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์อยู่ ใจเย็นๆเราต้องรอเนาะ รอ เอ๊ะเน็ตบ้านก็ใช้เน็ตที่มัน ยี่ห้อ ที่ตัวทีเนาะมันก็น่าจะเร็วโอเคมาแล้ว นี่นะครับแบบเมื่อกี้มันเป็น38ตอนนี้มันเป็น39แล้วก็คือของรางวัลถูกส่งเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็ไล่ลงมาเลยนี่เห็นไหมได้รับแล้วลูกบาศก์เพชรการันตี300ถึง 1,000 การันตีแน่ๆ300นะครับแต่ถ้าใครโชคดีก็จะได้500 600 700 800ถึง 1,100นะครับก็อย่าลืมไปทำกิจกรรมกันด้วยเนาะอย่างน้อยก็ถึง300มันจะไม่ได้เยอะมากแต่ถ้า300บวกกับเพชรที่ทบไปทบมาเนี่ยมันก็จะเป็นเพชรจำนวนเยอะขึ้นมาได้นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นคลิปสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ